ไม่ลำขั้นนะครับสวัสดีท่านกันด้วยครับน้ำพริกคนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะมา
เฮ้ยแมปกำลังโหลด
cast เกมเบสบอลกันนะครับผม แล้วก็อยู่กับใครเอ่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมเป็นคิวเดอะเกมมิ่งแล้วนะ
โอ้โห
วันนี้เราก็จะโม
เล่นเกมเบสบอ
แคสเกมเบส
ล
คุณ
บอล
คุณเว้นไปเล่นกับเออคุณเว้น
อุปาก
คิวคิว้
โอ ยติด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 โอ้
คิวถามดิเล่น
พี่ก็เป็น
โอ้เขาสปริงเขาสปริง
คิว คิวถามดิ
โหลด
เอ๊ะ
อีคิวถามดิหนูเล่นแบบนี้
เขาสปริงมิงไรเรามากเลยอ่ะ
เล่นแบบนี้อยู่ ตอนนี้คุณเซเว่น
อุปากเว้น
กูต้องกูต้องโดนเลย
ก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อน
อุปาก อุปากเว้น
ทำไมต้องหุบอ่ะ
เออ
เงียบไม่งั้นไม่เล่นด้วย
ให้ชุบหน่อย
ตลอดไป
ให้ออกไปหน่อย เฮ้ยได้เหล็กมาหนึ่งอันแล้วเกือบเกือบตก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 
เอาสีส้ม
เฮ้ยมีคนมีคนมาทางเขาหรือเปล่าไอคิวบอกดูให้หน่อย
ไม่มี
เอ้ยเจพี่สามศูนย์สาม
สตีฟ สตีฟสตีฟ
หุยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมเงินเขาเยอะจัง
ดัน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 จำแบบนี้
เอมิตี้สามศูนย์สามมีด้วยเหรอ ไม่มีหรอกมั้งไม่ตาฝาดหรือเปล่า
แบบนี้
มันโกหก
อ๋อแบบนี้มันต้องกระโดดเอาของข้างบน
งั้นกู
จำได้เลย
ปลอดภัยไว้ก่อน
ดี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 
นี่คือกฎของเขาปลอดภัยไว้ก่อน
ดีดีดี ดี
ปลอดภัยไว้ก่อน
ดัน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 บอซี
เคยคิดว่าแกจะหุยสีฟ้าไปแล้วสีฟ้าไปหวันละ
เอซี
สีฟ้าไปไหน
เอซี
สีฟ้าไปไฟไฟสวรรค์ละ
สีฟ้าไปนา
กูไม่ยอมหรอกกูไม่ยอม
นางลก
กูไม่ยอมหรอก
สีไฟไปนาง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 โลก
กูไม่ยอม
สีฟ้ามันไปดีแล้ว
ได้ปืนสีกา
เขาจะคุมเตียงให้หมดไม่ให้ใครมา
จะต้องมาเชื่อ
เขาเป็นทหมหาศึกทหารบก ที่จะซื่อสัตย์ตลอดเวลาและก็ไม่ฆ่าคนอื่นนอกจากไอคิวที่จะมาล้างแค้นเขาตอนจบ
โอ้ เราอยู่กลางเนี่ย
เขาไม่ได้อยู่กลางเขาอยู่ข้างเขาอยู่ในบ้านของเขา บ้านเขาปลอดภัยที่สุดโอ้ my god ทำไม รีบรีบคุมเตียงเลย
ทำไมจึงคิดว่าปลอดภัยสุด
โอ้ แต่ใส่ชุด โอ้สีส้ม ใส่ชุดแป๊บ กางเกง โอ้ นั่น หุยหุยเขาไม่เขามีทองเยอะมากเลยอะ
เอียน
เขาไม่ทองเขาไม่ใช่เขามีเหล็กเก้าอัน
เอ๊ะ
เขามีเหล็กเก้าอัน
ตก
ดาดาดา บี
เว้นเราไม่เป็นอย่าร้อง
ชุดขอขอชุดเกาะเขาได้ชุดเกาะทองอ่ะเพชรแล้วนะ ได้ชุดเกาะเพชรแล้ว
เราเพิ่งตายไปอ่ะ
ไอคิว ไอคิวไอคิว
อย่า
หันมาก่อนหันมาก่อน
มาดี
สวัสดีเขามีชุดเกราะเพชร
และ
แต่ขอไม่มีให้ให้ไม่ไม่มีใครมีธนูอ่ะ
เรา
ไม่เชื่อหรอก
ไม่มี
โอ้โหโอ้โหเขาได้เหล็กมาห้าแล้วเขาได้เหล็กมาห้าแล้ว
ตายอีกแล้ว เฮ้ยแบ่งให้หน่อยดิ
เขาแบ่งไม่ได้ เดี๋ยวเขาต้องเดี๋ยวเขาเก็บเงินก่อน
โอ้ทองร้อยนาที
เอาเล็กเอาเล็ก
เออเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะเอาให้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเก็บของ
เป็นหนึ่งนะ
เขาสร้างกล่องก่อน
จี เก็บทอง
เย่
วิ่งไล่ต้อนวัว
เหล็กเต็มเลยโม่อีเต็มด้วย
ไม่นะ ต่อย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 ให้มันให้มัน
มีทองฟ้าไอ้มี
ไม่
อะไร
สร้างกล่อง
ลองกอง
และชุดฝั่งมันได้เอาชุดฝั่งได้แล้ว โอ้โห เก็บปั๊บ
ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง
น่าจะไม่มีใครมาลุกลามเขานะ
ยกเว้นเราที่จะกลับบ้าน เราไม่ลุกลามแกแต่เราจะกลับบ้าน
แต่แกมาไม่ได้หรอก แกเขาจะไม่
เออเรารู้ว่าเรามาไม่ได้
แกเขาจะมายากอะเพราะว่าเขามีเกราะปรมาณูซีโฟป้องกันบ้านอย่างแน่นหนา เขาเป็นคนปลอดภัยสูง
ไอเวนนั่งอ่ะ ไอเวนแน่หนาแน่
เขาเป็นคนปลอดภัยสูงนะครับผม ผมเป็นคนปลอดภัยสูง
บานเวนเฮ้ยมันคราฟอะไรได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยกล่อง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 เทพเจ้า
บานเวนบานเวนต้อง
ฮะ แล้วมีกล่องนั้นกล่องนี้มาจากไหนอะ
ไอร้อยบานเวนเลย
เฮ้ยกล่องปริศนา
ต้อง โอ้
เฮ้ยกล่องนี้มาจากไหนอ๋อกูวาง
อีเมา
เอาเอา
วางตัวไหนวะ ไปกันเลยอ้อ ก็สวยแล้ว
ใครอยากสู้กับเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขากลัว
ต้อง การบานใน
เขาต้องอยู่ในบ้านเขาไม่มีบล็อกเลย
เดี๋ยวเอาไปให้ไหม
เอ๊ะ ไม่มีบล็อกอ่ะ เอ็น พี ซี ก็อยู่ข้างใน ตายแน่
ทำไมมันติดบั๊ก ดีแล้วหนูก็ทุบบล็อก
เร็วเร็วเร็วเข้าไปเข้าไปในบ้าน แกไม่ต้องมาเลยเขาไม่เชื่อใจแก
ไม่ไป
โอ้โหได้เงินมันต้องอุ้ยได้ได้เหล็กมาสิบอันละ
เย้เพื่อนต่อบล็อกไปให้แล้วงั้นเราต้องบุก
ได้เหล็กมาสิบอันละ
เราได้ยี่สิบ
หน้าสีเขียวกับสีส้ม
เหล็กนะ
ล้อเล่นสิบเอ็ด
เขาก็สิบเอ็ดแล้ว
อ้าวได้ออกเฉยไม่ได้
เอ้ย มีเฮ้ยพีระวังนะมีคนมีธนู
ถูกป้องกันอย่างแน่นหนา
บาลาบาลาบอชี
รีบซื้อดาบเพชรเลย
บาบาลาม
แต่ลูกธนูมันหมด
รีบซื้อดาบเพชรเลย
เฮ้ยสีเทาสีเทา
อ๋อไม่ใช่ต้องรีบซื้อดาบทองเลย ขอให้ลูกขอให้ลูกช้างปลอดภัยด้วยเถิด
อืม
เขาก็มีดาบอะ
โอ้ย
ใครฆ่าเขาเขาไม่ค่อยตายหรอก เพราะว่าเขาไม่ดาบเหล็ก
ฟอกฟอกฟอกเซ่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  เอ้ยอย่าตกอย่าตกอืม
กูควรเก็บทองก่อนไหมกูควรเก็บเหล็กก่อนไหม เอาควรเก็บเหล็กก่อน
ฟอกฟอกเซ่ เออเฮ้ยเจ็บอู้ตก เอ้ย สุดท้ายก็ เราแพ้คนไม่มีอะไรเลย
แพ้ได้ไง
อัง
เผลออ่ะมันเผลอ
อังพีคิวตก
ไอ้สีน้ำเงินระวัง ระวังตัว น้ำเงินนะน้ำเงิน
กูปลอดภัยที่สุด แกจะมาฐานเขาก็ได้นะ
ไม่เคยของเธอ
เดี๋ยวไปหา
ฉันทำมันทำมาชอบ
ไม่ได้
โอ้
เธอ
ไม่ได้เขาไม่ไว้ใจแก เออลืม
น้องเอง ที่อะไร
มาละ
ฟอกฟอกเซ่ กูเกี่ยว โอ้ย
โอ้ยโอ้ยติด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 
มีสีหนึ่งไปแล้วนะเว้ย สีเทากำลังไป
พลังไม่ให้หาใคร
หมายถึงสีเทาอ่ะมันกำลังตาย สีน้ำเงินบุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอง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 
ชิป เฮ้ยระวังไอ้สีเทานะเว้ย
ทำไม
เก่งโคตร
ทำไม
สีน้ำเงินมีดาบสีน้ำเงินดาบเพชรแพ้กับคนไม่มีไร
กูกูมีดาบกูมีดาบเล็ก แล้ว แล้วเขาไม่ชุดชุดเพชรอ่ะ
เราไปกลางแล้ว
เขากำลังไปกลางอยู่
อย่าฆ่ากัน
เออ
เป็นมิตร
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยระวังระวังเราดูให้อยู่โอ้ย ไอยิงแก ไอสีน้ำเงิน เฮ้ย พีอย่าคิด
กูกลัว
ไอพี
เฮ้ยตายแน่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 ลูกช้างตายแน่
มาหาเราเรามีดาบเพชร
เฮ้ยทำไมกระตังสตีฟมันอยู่บนนี้ได้วะ
เขาไม่ดาบเหล็กอะ
เรามีดาบเพชรไม่เชื่อดู
แต่เขาไม่แต่เขาไม่ป้องแต่เขาป้องกันตัวเองได้
โดยการ
ให้เหมือนแก ไม่ได้ทองสองแล้วเฮ้ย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 
อันนี้เรายา
ขาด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  เฮ้ยอ้า เฮ้ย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 ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยเขาตายแล้วอะ เฮ้ยชุดเขา
แต่ค่ะ
ชุดเขา
แก้แค้นให้
ไอไอคนที่เป็นสตีฟอะ
สักเทาเราเราตายแล้วเอาเทาอีก มันเก่งจริงอ่ะ
อ่ามัน จะล้างแค้น
เฮ้ยรวมมือรวมมือร่วมมือกันฆ่ามันไหม
เขาจะเขาจะล้างแค้น
ดื้อแล้วภาพคุณข้างหลังเนี่ย
ไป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 
ยังไอ้นี่
โอ้
ไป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 
มา
ไปกินยาไป
เจอคนนี้อีกแล้ว
โหมันเทพจริงๆอ่ะ
เออ
คือขนาดขนาดขนาดชุดชุดเพชรมัน
ดาบเพชรนะเนี่ยเราอ่ะ
ของเขาของเขาขนาดแบบยังไงอะชุดเพชรนะเนี่ยมันยังต้านทานไม่ได้ อีกอีกอีกไม่อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วจะได้ไปดูหนังแล้ว ทำไม เอ็น พี ซี มีมีนมด้วย ขอชุดหน่อย โอ้โหชีเปลือย มา เขาจะฆ่ามันเขาจะล้างแค้นมันอีกสักที
เฮ้ยเฮ้ยยายา เราจัดการเอง
ชุบชุบชุบเอาชุดเพชรไป ไปกันเลย
อ้าวตายเฉยเลย
เอาหลุดหลุด
คลิป เหมือนกัน
มา
เด็กนม
กำลังหนุกกำลังสนุกอยู่เลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เฮ้ยตก
กำลังหนุกอยู่เลยอ่ะ
เออ
ไอคิวไอคิวนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าแบบนะไอ้มาแล้ว
ไม่เห็นไอคิวเลย
รอเว้นด้วย ไอ้เว้น
คนละเซิร์ฟออกกัน
รอเว้นด้วย
ไปออกกัน
ออกเหรอออกด้วยรอด้วยคน
เฮ้ยกำลังหนุกหนุกอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยรอเว้นด้วยดิ
อืม
โหกำลังสนุกหนุกเลยอ่ะ
เหมือนกันครั้งแรกหนูเล่นอยู่มันมาอยู่เลย
เออหลุด แบบ โคตรบ้า
รอเว้นด้วย
อืม
รอเว้นรอ
ท้ายนี้ก็ต้องขอจบไปแล้วนะครับ
โคตรแย่
เลย
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ
one
ผม
two let's go.
ไปละบ๊ายบาย